เรียนผู้อำนวยการอุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบน ขอนแก่นอุดร ประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ
ในนามของบุคลากร และเจ้าหน้าที่องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สังกัดอุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบนขอนแก่นอุดรธานี ที่มาร่วมชุมนุมพร้อมเพรียงกัน อยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน เนื่องมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดไม่ได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ น้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติ และของประชาชนชาวไทย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ทรงยึดมั่นสืบสาน พระราชปณิธานที่ครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม สมตามพระปฐมบรมราชโองการตลอดมา จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถิตในดวงหฤทัยของอาณาประชาราษฎร์ และเกิดเป็นความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างแน่นแฟ้น ณ มหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญชวนบุคลากร และเจ้าหน้าที่องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สังกัด อุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบน ขอนแก่นอุดรธานี ตั้งจิตพร้อมน้อมอธิษฐานขออานุภาพ แห่งพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพรชัยมงคล ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระคุณอันประเสริฐทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน โลคาพาธ ประลาดล้างห่างไกล มีพระรานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์ สมบัติเป็นมิ่งขวัญล่มฉัตร ปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกรตลอดจิรกาล ข้าพระพุทธเจ้า นายเทวินทร์ รัตนวงศวัฒน์ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี และเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่นแก้ไขปัญหาของชาติและของประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา และความถูกต้องตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ